ขอแสดงความยินดีกับสาวไทยของเราอีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถคว้ามงบนเวทีระดับโลกได้สำเร็จในปีนี้นะครับ นั่นก็คือฉัตรนรินทร์นะครับที่สามารถคว้ามง Miss Intercontinental 2023 ที่ประเทศอียิปต์ไปได้สำเร็จเมื่อคืนนี้ครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังครับ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการประกวด Miss Intercontinental 2023 ที่ประเทศอียิปต์นะครับผมสาวไทยของเรานะครับก็คือคุณฉัตรนรินทร์นะครับ First Runner Up ของ Miss Universe Thailand 2023 นะครับปีเดียวกับแอนโทเนียโพซิลนะครับก็เป็นตัวแทนประเทศไทยในการไปประกวดบนเวทีนี้ครับซึ่งเธอก็ไม่มีพร่องเลยนะครับผมตั้งแต่ลุคลงสนามบินจนไปถึงที่อียิปต์นะครับเธอก็ปล่อยลุครัวๆนะครับทำให้แบบว่าชาวโซเชียลแล้วก็ชาวแฟนคลับของ Intercontinental แล้วก็แฟนคลับทั่วโลกนะครับอึ้งไปตามๆกันเลยนะครับผมเพราะว่าเธอเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมอย่างดีมากๆครับนอกจากนี้นะครับผมเธอยังเป็นที่รักของเพื่อนๆในกองนะครับลูกรักกองสุดๆนะครับได้อยู่center ในหลายๆรอบเลย ผลงานของเธอก็ทำได้ดีในทุกๆรอบนะครับว่าจะเป็นรอบ National Costume นะครับผมก็present ออกมาได้ดีมากๆนะครับผมและในเมื่อคืนนี้สำหรับรอบ final นะครับเธอก็ทำอย่างเต็มกำลังความสามารถจริงๆนะครับทั้งชุดว่ายน้ำชุดราตรีก็คือบอกเลยว่าไม่มีพร่องม้วนเดียวจบสุดๆครับและคำตอบนะครับที่ทำให้เธอคว้ามงไปได้สำเร็จนะครับผมกับคำถามที่ถามว่าถ้าคุณสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ คุณจะขออะไรนะครับผมซึ่งฉัตรนรินทร์บอกว่าฉันจะขอให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ มากไปกว่านั้นแล้ว การที่มายืนจุดจุดนี้ไม่ใช่เพียงแค่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้น แต่ฉันมีโอกาสที่จะใช้แพลตฟอร์มนี้ของ Miss Intercontinental เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ ฉันจะบอกไม่มีใครจะสนใจเรื่องราวของคุณจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ และนี่ก็ถึงเวลาของคุณแล้วที่จะชนะตัวของคุณเองขอบคุณค่ะ ปังมากๆนะครับผม จนทำให้เธอเนี่ยสามารถคว้ามง2ให้กับประเทศไทยได้สำเร็จต่อจากคุณเฟิร์สหวังเลยนะครับผมในเวที Miss Intercontinental 2023 ในปีนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นนางงามมากความสามารถแล้วก็ม้วนเดียวจบบนเวทีนี้จริงๆครับ ทางด้านของคุณเฟิร์สหวังนะครับผมนางงามรุ่นพี่ก็มีการโพสต์แสดงความยินดีกับมง2นะครับด้วยว่ากรี๊ดนลินเอามง2มาแล้วดีใจมากจริงๆลินทำได้จริงๆอย่างที่พูดเคยคิดเหมือนกันว่าคนต่อไปจะเป็นใคร และในฐานะรุ่นพี่ดีใจมากๆที่วันนี้มันเป็นนรินเชื่อในตัวนรินมาเสมอว่ารินทำได้ พี่ยินดีและภูมิใจมากๆ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีของ Thailand จริงนะครับผม Time for Thailand จริงๆนะครับ เพราะว่ามงใหญ่หลากหลายเวทีมากๆครับ แล้วก็ได้ตำแหน่งลึกๆ ในหลากหลายเวทีมากๆนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับนรินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมีมงใหญ่เป็นของตัวเองแล้วระดับโลกด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปให้ต่อด้วยนะครับผม แล้วมาร่วมแสดงความยินดีกับฉัตรนรินทร์กันครับ